ที่ซอยวัดส้มเกลี้ยงตรงข้ามเทพศิรินทร์นนท์เขามีร้านลับที่ไม่อยากให้ลับอยู่ร้านหนึ่งครับทุกคน ชื่อว่าร้านข้าวต้มกระพงคงกระพันสาขาวัดส้มเกลี้ยง นี่ก็เป็นเมนูทั้งหมดที่ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับ มาครับ มาลุยกันเลย เมนูแรกข้าวต้มปลากระพง ที่ร้านจะใช้ปลาสดส่งตรงจากทะเลทุกวัน แนะนำให้กินคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดของเรานะครับ ถึงกับต้องสบถเบาๆว่าโคตรอร่อย บรรยากาศในร้านก็จะชิลๆสบายๆอย่างที่เห็นครับ เอาใจสายแซ่บต้องนี่เลย ต้มยำหัวปลากระพง หัวปลาสดๆชิ้นโตนำลงไปต้มรวมกับสมุนไพรไทย บอกเลยว่าเมนูนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะ เมนูยำที่นี่เขาทรงเสน่ห์ดึงดูด ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ให้มาจับจองลองชิมกันเป็นว่าเล่น กลิ่นมะนาวหอมไปถึงราชบุรี เมนูนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะการันตีจากยอดขายประจำวันก๋วยจั๊บยวนเมืองอุบล สุดท้ายกะเพราผัดพริกแห้งสูตรเจ้าคุณทวด ที่ซอสกะเพราเข้มข้นใครผัดก็อร่อยของผม บวกกับเทคนิคการผัดระดับเชฟบิสโตน รสชาติเลยออกมาเผ็ดร้อนหอมหวนไปถึงแคลิฟอร์เนียเลยทีเดียว ร้านเรามี 2 สาขา สาขาตัดใหม่พรานนก และสาขาซอยวัดส้มเกลี้ยง แล้วแวะมาลองกันนะ